วิธีดูว่าเว็บไซต์ไหนเป็นเว็บไซต์จริงเว็บไซต์ปลอมด้วยโทรศัพท์มือถือของคุณอย่างง่ายๆ ไปดูกันครับครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่Thawornwadee creator ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะพามาดูวิธีการดูว่าเว็บไซต์ไหนเป็นเว็บไซต์จริง และเว็บไซต์ปลอมนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใน Google Chrome นะครับ เราก็จะหาเว็บไซต์อะไรขึ้นมาสักนิดนึงผมจะหาเว็บไซต์ที่แท้จริงของธนาคารออมสินแล้วกันง่ายๆนะฮะเราต้องการจะดูเว็บไซต์ของธนาคารออมสินเราลองคลิกเข้าไป หลังจากที่เราคลิกเว็บไซต์เข้าไปแล้วนะครับ ให้เราไปดูเครื่องหมายสัญลักษณ์ตรงนี้นะฮะ กดเครื่องหมายตรงรูป กุญแจเนี่ยนะ กดเข้าไป เราจะพบว่า Google Chrome จะบอกว่าการเชื่อมต่อปลอดภัยนะฮะ เราก็เข้าไปอ่านรายละเอียดดู คลิกเข้าไปดูได้ นะครับเขาจะบอกว่า Google Chrome ยืนยันว่า GeoTrust นะฮะ ได้ออกใบรับรองนะครับ เราก็ไปดูข้อมูลในใบรับรอง ออกให้กับ GSB นะครับองค์กรไทยดิจิตอล ID นะครับนะฮะ ก็จะบอกใบรับรองต่างๆออกมาให้เรานะครับ แล้วก็เราอยากรู้ว่ามันหมายถึงอะไรเราก็กดไปดู การตรวจสอบว่าการเชื่อมต่อของเว็บไซต์นั้นปลอดภัยหรือไม่นะฮะเราก็เข้ามาดูนะฮะ มันจะมี 3 สัญลักษณ์ให้เราเห็นก็คือรูปกุญแจล็อกอย่างที่ผมกดให้ดูตอนแรกนะก็คือปลอดภัย ถ้ามีเครื่องหมายตกเครื่องหมายตัว I เนี่ยนะให้พึงระวังหรือว่าไม่ปลอดภัยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายตกใจสีแดงเนี่ยไม่ปลอดภัยหรืออันตรายแน่นอนไม่ควรที่จะไปกรอกข้อมูลส่วนตัวอะไรต่างๆ พวกรหัส password อะไรต่างๆ นี้ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเลยจริงๆนะครับ ขอให้ออกไปเลยดีกว่านะครับ สำหรับใครที่คิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามทั้งหมดให้กับช่องThawornwadee creator ด้วยนะครับ จะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ